โอเคนะครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เนี่ยผมก็จะมาสุ่มเว็บอะไรวะ เป็นเว็บ ID-ZONE ไหมทุกคนมีคนคอมเมนต์บอกว่าให้ผมไปสุ่มเว็บนี้ดูนะครับผมว่าจะได้อะไรหรือเปล่านะครับผมหรือว่าจะได้เกลือนะครับผมแต่ก่อนจะไปรับชมเนี่ยตอนนี้เนี่ยมันมีกิจกรรมนี้เข้ามาใหม่นะครับผมเป็นกิจกรรมร้านค้าโมโคนะครับผมทุกคนซึ่งมันจะให้เราเลือกของรางวัลใช่ไหมอันนี้ผมก็จะเลือกเป็นชุดอันนี้ก็แล้วกันนะครับผมแล้วก็จะให้เลือกเป็นรางวัลพิเศษ1ชุดนะครับผมทุกคนอันนี้ผมก็มีหมดแล้วนะก็อย่าลืมนะครับผมลองมาเล่นกันดูได้นะครับผมทุกคนซึ่งเดี๋ยวผมจะเลือกเป็นชุดอันนี้ก็แล้วกันนะครับผมโอเคกดตกลงไปนะครับผมนี่แล้วก็สุ่มครั้งแรกเนี่ยก็9 diamond เหมือนเดิมเลยนะครับผมแล้วก็มันจะเพิ่มไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับผมทุกคนแล้วก็ต่อมานะครับผมมันจะมีกิจกรรมนี้เข้ามาด้วยนะครับผมก็คือเป็นกำปั้นเองโคบรานะครับผมทุกคนนี่ก็จะเป็นชุดใหม่นะครับผมแล้วก็จะเป็นท่าทางใหม่นะครับผมดูดิโอ้โห โคตรเท่เลยนะครับผมทุกคนก็นี่เลยนะครับผมก็อย่างแรกก็คือมันจะให้เราเลือกของที่เราไม่ต้องการ2ชิ้นใช่ไหม นะครับผมแล้วก็สุ่มครั้งแรกเนี่ย19 diamond นะครับผมก็จะมีของพวกนี้เลยนะครับผมดูดิโอ้โหโปรไฟล์โคตรสวยนะครับผมมีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับผมทุกคนแล้วก็นี่เป็นบอร์ดนะครับผมแล้วก็นี่ดูโอ้โหท่าทางเนี่ยโคตรสวยทุกคนไม่ควรพลาดเลยนะครับผมแล้วก็เป็นรอยสักนี้ด้วยนะครับผมนี่โอ้โหโคตรเท่เลยแล้วก็จะมีนี่ด้วยนะครับผมเป็นตู้สุ่มตัวละครใหม่นะครับผมก็คือสกายเลอร์นั่นเองนะครับผมซึ่งนี่ครับผม skill ของมันก็คือปลดปล่อยคลื่นเสียงออกมานะครับผมด้านหน้านะเพื่อสร้างความเสียหายต่อ ice wall นะครับผมแล้วก็ฟื้นฟูเลือดเมื่อใช้ ice wall ด้วยนะครับผมทุกคนก็ประมาณนี้เลยเนาะโอเคเป็นการไม่เสียเวลานะครับผมเดี๋ยวเราจะไปสุ่มในเว็บกันเลยดีกว่านะครับผมไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมโอเคนะครับผมทุกคนตอนนี้เนี่ยผมก็มันอยู่ในเว็บ ID-ZONE แล้วนะครับผมทุกคน ซึ่งเป็นเว็บเปิดใหม่ไหมวะทุกคนผมน่าจะเปิดใหม่ดูดิเป็นเว็บเปิดใหม่นะครับผมนี่เป็นเว็บสุ่ม ID เกมหรือว่าสุ่มเพชร Free Fire ต่างๆนะครับผมทุกคนซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะมาลองสุ่มเว็บนี้นะก็ผมมีงบอยู่ 1,000 บาทนะครับผมทุกคนสำหรับวันนี้นะครับผมไม่รู้ว่าจะได้อะไรหรือเปล่านะครับผมก็จะมาลองเล่นดูนะครับผมมีคนบอกว่าลองมาเล่นเว็บนี้หน่อยนะครับผมทุกคนก็เดี๋ยวผมจะมาลองเล่นให้ดูนะครับผมใครที่มีเว็บไหนอยากให้ลองเล่นก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับผมก็สำหรับวิธีการเล่นนะครับผมวันนี้ก็เราต้องแบบเติมเงินก่อนใช่ไหมทุกคนก็มาที่เติมเงินก่อนใช่ไหมนี่สมัครสมาชิกก่อนจะเล่นนะทุกคนก็เดี๋ยวผมจะสมัครสมาชิกก่อนนะครับผมทุกคนก็นี่ครับผมกรอกชื่อผู้ใช้ชื่อสกุลหรือว่ารหัสผ่านอีเมลเบอร์โทรนะครับผมแล้วก็ล็อกอินผ่าน Facebook ก็ได้นะครับผมเดี๋ยวผมขอล็อกอินผ่าน Facebook ก็แล้วกันนะครับผมก็สมัครอะไรเสร็จแล้วก็เรามาที่ลงชื่อเข้าใช้นะครับผมทุกคนก็ทำการล็อกอินให้เรียบร้อยเนาะก็เดี๋ยวผมขอล็อกอินแป๊บหนึ่งนะครับผมโอเคนะครับผมตอนนี้ผมก็ทำการล็อกอินเสร็จแล้วนะครับผมซึ่งผมมี เงินอยู่0 บาทนะครับผมแปลว่าผมยังไม่ได้เติมเลยทุกคนก็วิธีการเติมนะครับผมก็ต้องมาที่เติมเงินตรงนี้ใช่ไหมนี่ มีระบบเติมเป็น True Wallet นะครับผมระบบอื่นยังปิดอยู่เนาะก็เติมได้แค่ True Wallet นะครับผมสำหรับวิธีการเติมนะครับผมทุกคนนี่เมื่อโอนเงินให้ refresh หน้าเว็บ1ครั้งแล้วทำการกรอกเลขอ้างอิงนะครับผมนี่ก็โอนเงินไปที่เบอร์นี้ทุกคนเดี๋ยวผมขอทำการโอนเงินแป๊บหนึ่งนะครับผมทุกคนย้ำนะครับผมว่าโอนเงินนะครับผมนำเลขอ้างอิงมาใส่ที่ตรงนี้ใช่ไหมก็เหมือนกับเว็บที่แบบทั่วๆไปนะครับผมทุกคนก็เดี๋ยวผมขอโอนเงินแป๊บหนึ่งนะครับผมโอเคนะครับผมทุกคนตอนนี้ผมได้ทำการโอนเงินไปแล้วนะครับผมทุกคนก็เดี๋ยวเราจะ นำเลขอ้างอิงมาใส่เลยนะดูชื่อด้วยนะทุกคนชื่อบัญชีทุกคน wallet นะนะครับผมนี่ผมก็เติมไป 1,000 บาทนะครับผมโอนไป 1,000 บาททุกคนก็ยืนยันการทำรายการไปเลยนะครับผมนี่ทำรายการสำเร็จแล้วนะครับผมนี่ก็แบบตอนนี้ผมมีอยู่ 1,000 บาทแล้วนะครับผมทุกคนซึ่งมันจะมีอะไรบ้างเนี่ยเติมเกมออนไลน์อ๋อนี่ปิดอยู่นะครับผมมีเกมสุ่ม ID เฮ้ยเกมสุ่ม ID มี6 ID เลยเหรอมีหมวก F นะครับผมทุกคนเฮ้ยข้ามทอง เฮ้ยอันนี้หมวก F ด้วยเฮ้ย <laughs> มีท่าปักธงด้วยว่ะทุกคน 1,000 บาทเนี่ยผมจะได้ท่าปักธงไหมแล้วก็มีเกมสุ่มของด้วยนะครับผมทุกคนก็มีแบบลุ้นท่าปักธงอะไรทุกคนโอ้โหอันนี้เขามีท่าปักธงเนาะเกมสุ่มของแล้วก็นี่เป็นโคตรเพชรน่าจะมีแต่เพชรนะครับผมสำหรับอันนี้เนาะแล้วก็นี่อะไรเนี่ยลุ้นโชครับไอเทมสุด rare คืออะไรวะอ๋อน่าจะมีแต่ของ rare ๆนะครับผมน่าจะเป็นหมวก F นะครับผมทุกคนประมาณนี้เนาะอ๋อนี่ของรางวัลทั้งหมดใช่ไหมนี่มีกระเป๋าซีซั่น1ด้วยว่ะเชดคนเอาเรื่องว่ะโอเคครับผมทุกคนแต่ว่าวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาลองเล่นเกมสุ่มของก่อนแล้วกันนะครับผมจะสุ่มท่าปักธงอันนี้นะครับผมทุกคนและอันนี้มันมีท่าปักธงแล้วก็เพชรนะครับผมเดี๋ยวเราจะลองสุ่มอันนี้ดูกันแล้วกันนะครับผมโอเคครับผมทุกคนตอนนี้ผมก็จะมาสุ่มท่าปักธงนะครับผมทุกคนนี่ลุ้นท่าปักธงไม่รู้ว่าจะได้อะไรหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวดูของรางวัลก่อนนี่โห นี่ครับผมแจ็คพอตเลย จัดไปสุ่มครั้งละ10เครดิตไม่รอช้านะครับผมทุกคนต้องรีบสุ่มนะครับผมทุกคนดูดิโอ้โหเฮ้ยโอ้โห10เครดิตว่ะอันนี้ไม่ได้ไม่เสียว่ะทุกคน10เครดิตนี้ไม่ได้ไม่เสียนะครับผมทุกคนนี่สุ่มไปอีก ไม่ได้รางวัลลงมาอีกครั้งลงมาอีกครั้งก็ลองไปดีลงมาอีกครั้งก็ลองไปดีอันนี้ผมมีงบอยู่ 1,000 บาทเฮ้ยเพชร68เพชรออกว่ะทุกคน เยสเอาเรื่องว่ะได้เรื่องว่ะได้เรื่องว่ะเอาดิเฮ้ย68เพชรออกอีกแล้วทุกคน เฮ้ย โหคุ้มคุ้มคุ้มตายเลยว่ะแต่ว่าผมอยากได้ท่าปักธงมากกว่าเฮ้ยเอาเฮ้ย68เพชรออกอีกแล้วทุกคน อะไรกันครับเนี่ย เหลือ900กว่านะครับผมได้มา3ครั้งแล้วนะครับผมทุกคนโอ้โหไม่ได้รางวัลว่ะ อะไรวะ <laughs> ไม่ได้อะไรเลยนะครับผมทุกคนแต่ว่าตอนนี้ผมน่าจะคุ้มอยู่นะครับนี่68เพชรอีกแล้ว เฮ้ยคุ้มนะเนี่ย ตอนนี้ผมเหลืออยู่900กว่าเลยนะครับผมโอ้โห10เครดิต940โอ้โหเพิ่งใช้ไปแค่60บาทเองนะครับผมทุกคนโอ้โหยังไงเริ่มเสียแล้ว <laughs> เริ่มเสียแล้วทุกคนมาดิ เฮ้ยโอ้โหไม่ได้รางวัลอีกแล้วต้องแบบไปเร็วอะไรมาเร็วนะครับผมทุกคนเพราะว่าแบบ อยากได้ท่าปักธงโอ้โห10เครดิต มาดิเอาอีกท่าปักธงต้องออกเลยจังหวะนี้ โอ้โหไม่ได้รางวัล ลองอีกทุกคน เฮ้ยเว็บเปิดใหม่ออกหน่อยออกหน่อยโอ้โหไม่ออกว่ะ อะไรวะ เอาดิต้องออกเลยต้องออกดิขอเพชรก็ได้5,600เพชรก็ได้ทุกคน เกินไปจัดมาหน่อยออกหน่อยออกโอ้โหนึกว่าจะได้5,600เพชร เกือบไปแล้วทุกคนเกือบไปแล้วโอ้โหอยากได้ท่าปักธงอ่ะเฮ้ยโอ้โหนึกว่าจะได้344เพชรว่ะทุกคน โอ้โห ตอนนี้ผมได้68เพชรมาเท่าไหร่แล้ววะทุกคนเยอะอยู่นะนี่ไงสุ่มไปอีกครับผมทุกคนสุ่มไปอีกสุ่มอีกโอ้โห68เพชรอีกแล้ว อยากได้แบบ 5,000 เพชรอะไรอย่างเงี้ยทุกคนมีไหม มีไหม มีไหมโอ้โห68เพชร ตอนนี้ผมเหลืออยู่800กว่าแล้วนะครับผมทุกคน เฮ้ย เอาเรื่องว่ะทุกคนเว็บนี้เอาเรื่องว่ะออกบ่อยจังวะทุกคน อันนี้โอ้โหคือแบบใครที่มีเว็บไหนก็ลองคอมเมนต์กันมาดูได้นะทุกคนแต่ว่าโอ้โหใครแนะนำเว็บนี้ผมมาวะ <laughs> นะครับผมนี่ไงเริ่มแล้วทุกคนเมื่อกี้ดูว่าผมน่าจะคุ้มนะคุ้มไหมเฮ้ยโอ้โห นึกว่าจะได้เป็น 3,000 กว่าเพชรทุกคน เฮ้ย เกินมาดิทุกคน มาดิเดี๋ยวผมจะลองไปสุ่ม ID ดูด้วยนะครับโอ้โหออกอีกแล้วเฮ้ยออกง่ายนะครับผมทุกคน ใครแนะนำผมมาวะน่าจะแนะนำมาตั้งแต่แรกแล้วทุกคน ดูดิ นี่ไง ออกอีกแล้ว คือแบบตอนนี้ผมได้กำไรนะครับผมทุกคนถ้าออกอย่างนี้อ่ะเฮ้ยโอ้โห ออกอีกแล้วทุกคน ตอนนี้800เหลือ800 บาทแล้วนะครับผมทุกคนผมได้มาเท่าไหร่แล้วไม่รู้นะครับน่าจะคุ้มแล้วนะผมว่าน่ะ นะครับผมอุ้ย ดูดิโอ้เกือบทุกครั้งเลยอะทุกคน เกินดูดิโอ้โหออกอีกไหมเอาอีกดิเอาอีกขออีกโอ้โห10เครดิตนึกว่าจะได้ 5,600 เพชรมาทุกคนขออีกสักครั้ง ขออีกสักครั้งเถอะ โอ้โห10เครดิตแล้วเฮ้ยอีกสักที อีกสักที โอ้โห10เครดิต10 coin อีกสักทีเถอะขอร้องละถ้าปักธงออกหน่อยไม่ได้รางวัล นี่เอาอีกเอาอีกเอาอีก <laughs> เอาอีกโอ้โห10เครดิตโอเคพอกันแล้วกันนะครับผมทุกคนเดี๋ยวเราไปสุ่ม ID ดีกว่านะครับผมทุกคนสุ่ม ID ไหนดีวะขอเป็นเอ้ยอยากได้ท่าปักธงก็ต้องสุ่มท่าปักธงใช่ไหมนี่สุ่ม ID ท่าปักธงอันนี้เลยมีของรางวัลไหมทุกคนเอาของรางวัลไม่มีว่ะนี้ไม่ขึ้นให้ดูว่ะต้องได้ ID Free Fire อันนี้ใช่ไหมทุกคน ถึงจะได้ ID ปักธงอ่ะเอ้าเมื่อกี้ค้างอะไรวะทุกคนตังลดไหมวะมาโอเคไม่เป็นไรเนี่ยผมสุ่มครั้งละ15เครดิตว่ะทุกคน จัดไป เฮ้ย ได้เพชรอีกแล้ว <laughs> แต่ว่าอันนี้ได้กำไร5 บาทนะครับผมทุกคนเฮ้ยโอ้โหนึกว่าจะได้ 5,000 เพชรเฮ้ย ID ปักธงออกหน่อยเสียไป30 บาทแล้วเนี่ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหเพชรอีกแล้วเฮ้ยเสียเท่าไหร่แล้ววะ <laughs> เสียเท่าไหร่เลยวะทุกคนกำไรหรือว่าขาดทุนอยู่วะเนี่ยโอ้โห ไม่ได้รางวัลอีกแล้วเกินไปบางทีอ่ะดูดิ โอ้โหต้องออกต้องออกเฮ้ย เฮ้ยต้องการต้าปักธงอ่ะทุกคนแบบอยากได้ท่าปักเอ้ยไอดีโอ้โห68เพชรออกบ่อยจัง เกินทุกคน มาดิ68เพชร ไม่เอาเอาโห รอบนี้ผมขอท่าปักธงได้ไหมแบบอยากได้ไอดีปักธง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 โอ้โหไม่มีปักธงว่ะโอเคครับผมทุกคน เฮ้ยตอนนี้ผมเสียไปเท่าไหร่แล้ววะ เฮ้ยเกินเฮ้ย เฮ้ย ยินดีด้วยได้รับ ID Free Fire เฮ้ย จริงดิ ดูของรางวัลทั้งหมด ยินดีด้วยกรุณาติดต่อรับของรางวัลได้ที่แอดมิน จัดไปทุกคน เฮ้ยผมสุ่มที่เกมสุ่มของเมื่อกี้ไม่ได้ว่ะทุกคนแต่ว่ามันสุ่ม ID ได้ว่ะ นี่นะครับผมตอนนี้ผมก็ได้ทำการเข้ามาแล้วนะครับผมสำหรับ ID ปักธงนะครับผมทุกคนนี่ก็สามารถเข้าได้จริงนะครับผมทุกคนสามารถเล่นได้นะครับผมนี่ก็ใครที่อยากจะลองสุ่มดูนะครับผมก็ลองเข้าไปสุ่มกันดูได้นะครับผมเดี๋ยวลิงก์เนี่ยผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้ให้เลยนะครับผมก็ประมาณนี้เลยเนาะก็สำหรับคลิปนี้นะใครที่อยากให้ผมสุ่มเว็บไหนอีกก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับผมก็วันนี้กดตัวรับไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับเจอกันครับผมบ๊ายบาย